ต่อไปนี้ iPhone จะสามารถปลดล็อกสแกนหน้าจอแม้เราจะใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้ได้แล้วนะครับผมโดยที่ไม่ต้องพึ่ง Apple Watch อีกต่อไป แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถทำงานควบคู่กับตัวของแอปธนาคารได้เลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice มาเล่าแล้วก็มาลองให้ดูกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่หลายๆ คนรอคอยกันมานานมากๆนะครับผมตั้งแต่2ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่มีโรคระบาดเกิดขึ้นมานะครับผมทำให้เราต้องมาใส่หน้ากากซึ่ง iPhone รุ่นหลังๆเนี่ยก็คือจะมีการปลดล็อกนะครับตัวของ iPhone ด้วยการสแกนหน้ากันแทบจะแบบหมดเลยนะครับ <laughs> พอเราใส่หน้ากากไปปุ๊บนะครับผมการสแกนหน้ามันก็จะใช้ไม่ได้นะสแกนหน้าเราไม่ผ่านจนหลายๆคนนะครับเรียกหาว่า iPhone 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 นะครับผม Apple ครับขอนะฮะตัวสแกนนิ้วมาให้หน่อยสักรุ่นได้ไหมล่ะตั้งแต่ iPhone 12 iPhone 13 ก็ยังไม่ใส่มา แต่ถึงจะไม่มีสแกนนิ้วเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้นะครับทาง Apple เขาก็ได้ออกฟีเจอร์ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสแกนปลดล็อกหน้าจอนะครับผมของ iPhone เนี่ยผ่านขนาดที่เราใส่หน้ากากได้นะครับแต่มันจะต้องทำงานร่วมกับ Apple Watch นะครับผมช่วยในการปลดล็อกอีกทีนึงแต่ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะแบบว่าโอ้โหใครใส่หน้ากากอยู่ก็สามารถปลดล็อกได้เหมือนกันถ้าเราใส่ Apple Watch อยู่นะครับผมก็จะความปลอดภัยก็จะลดลงไปอีกนิดนึงนะครับผมแต่ในรอบนี้เนี่ยล่าสุดเลยนะครับผมในตัวของ iOS เวอร์ชัน 15.4 ซึ่งณตอนนี้นะครับที่จะไอใช้อยู่ณตอนนี้นะครับผมยังคงเป็นตัวของ Beta สำหรับนักพัฒนาอยู่นะครับซึ่งไปรู้มาว่านะครับเขาแอบใส่ฟีเจอร์ตัวนี้ไม่ใช่ว่าแอบใส่สิเขาประกาศตรงๆเลยตอนอัปเดต iOS 15.4 Beta นะครับผมว่าเฮ้ยสามารถที่จะปลดล็อกนะครับผมตัวของหน้าจอ iPhone เนี่ยขนาดใส่หน้ากากได้แล้วนะครับผมมันขึ้นโชว์มาเป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งจะไอคิดว่าถ้า iOS 15.4 ตัวเต็มออกไปเมื่อไหร่นะครับผมหลายๆคนเนี่ยต้องชื่นใจได้ใช้ฟีเจอร์นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมแต่คลิปนี้เนี่ยจะมาลองให้ดูฐานะคนที่ได้ลองใช้ก่อนนะครับผมว่าเฮ้ยมันใช้ดีสแกนได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บได้จริงๆไหมนะครับผมแล้วถ้าเอาไปใช้ร่วมกับตัวของแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆเนี่ยอันนี้ถึงแม้ว่าฟีเจอร์ก่อนหน้านี้ที่ทำงานร่วมกับ Apple Watch นะครับผมอันนั้นปลดล็อกหน้าจอได้อย่างเดียวแต่ไม่สามารถปลดล็อกพวกแอปธนาคารได้นะครับผมแต่ในรอบนี้มันจะสามารถปลดล็อกแอปธนาคารได้ด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองกันเลยนะโอเคในการตั้งค่านะครับผมของการที่จะให้ปลดล็อกหน้า iPhone นะครับผมเวลาเราใส่หน้ากากอยู่เนี่ยให้เราไปที่การตั้งค่านะครับผมจากนั้นเลื่อนลงมาจนเจอคำว่า Face ID แล้วก็รหัสครับผมแล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราไป นี่เลื่อนลงมาเราจะเจอหัวข้อโผล่ขึ้นมาอันใหม่เลยนะครับผมว่าใช้ Face ID ขณะสวมใส่หน้ากากอนามัย อันนี้เราสามารถเปิดได้เลย แต่ขออ่านรายละเอียดให้นิดนึง Face ID ทำงานได้ถูกต้องมากที่สุดเมื่อตั้งค่าให้จดจำทั้งใบหน้าเท่านั้น ในการใช้ Face ID ขณะสวมใส่หน้ากากอนามัย iPhone สามารถจดจำลักษณะพิเศษ บริเวณเฉพาะรอบๆดวงตาเพื่อใช้สิทธิ์ตรวจสอบได้ คุณต้องมอง iPhone ของคุณ เพื่อใช้ Face ID ขณะสวมหน้ากากอนามัยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยจับใจความมาได้นะ มันอาจจะแบบว่าสแกนแบบว่าไม่ให้เราแบบต้องใส่หน้ากากนะ อันนี้คือสแกนแบบหน้าเปล่าๆอีกทีนะครับผมแล้วมันก็จะพยายามจำรายละเอียดโซนตาของเราให้แบบว่าละเอียดมากขึ้นกว่าเดิม ถึงจะสามารถปลดล็อกได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวลองดูกันเลยนะ เราจะไม่ใส่หน้ากากเนาะน่าจะไม่ต้องใส่แหละ อันนี้เราสามารถกดเปิดไปเลย มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับผมว่าให้เราเนี่ยเลือกที่จะใช้ Face ID ขณะสวมหน้ากากอนามัยนะครับผมปึ้งนี่กดเข้าไปสิวิธีการตั้งค่าเริ่มกันเลยขั้นแรกนำใบหน้าของคุณอยู่ในกรอบนะครับผมอันนี้ต้องใส่ไหมได้ขอโทษ อันนี้แบบไม่ใส่ก่อนนะครับผม ก็หลังจากเราสแกนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเปิดให้เราอัตโนมัติ อันนี้มีการเพิ่มแว่นตาให้ด้วยนะครับผมแบบว่าเผื่อจดจำสำหรับใครที่ใส่แว่นตา อันนี้สามารถเพิ่มเข้าไปได้อีกทีนึงแต่ไอ้ไม่ได้ใส่เนาะก็เลยไม่เป็นไรนะครับผมใครที่ใส่ก็อาจจะได้ใช้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเลยแล้วกันว่ามันจะสามารถใช้งานแบบปลดล็อกโดยที่ใส่แมสได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับอันนี้ตี๋ ice จะถอดนะครับในตัวของ Apple Watch ทิ้งไปเลยนะครับแก้วนะออกไปเลยไอ้หนูนี่โอเค นี่เดี๋ยวมันจะมาลองให้ดูนะครับผมไม่ได้ใส่ Apple Watch ทั้งสองข้างเลย และ iPhone ติดล็อกรหัสผ่านไม่ใช่ติดสแกนหน้าอยู่นี่สแกนไม่ผ่านด้วยนะครับไม่เห็นมีใครเลย แต่แล้วก็ตี๋ ice ก็ใส่หน้ากากเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะมาเจอกันหน่อย ได้ไหมเฮ้ย ได้แล้วทีขอดีทีเฮ้ย ได้แล้วอ๋อ ข้างสิ ข้างได้ไหมล่ะ สวิต ก็ถือว่ามันก็มีความแม่นยำอยู่ระดับหนึ่ง นะครับผมเพราะว่าจากที่อ่านมาเมื่อกี้อ่ะมันจะพยายาม ตรวจตรงแบบโซนตาของเราอ่ะมันจับจะเป็นจับเป็นพิเศษอีกทีหนึ่ง มันต้องพยายามให้เห็นโซนตาเราเยอะๆถึงจะ ปลดล็อกได้เอ้ยถือว่าเจ๋งแล้วขอด้านข้างอีกที งืบ ได้ไหม แต่ข้างเกินไปก็ไม่น่าจะได้นะ ปัดผมหน่อย โอเคถือว่าแค่นี้ก็เจ๋งแล้วแต่อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะลองให้ดูก็คือเรื่องของพวกแอปธนาคารหลายๆคนใช้แอปธนาคารแล้วก็ต้องมีในเรื่องของการสแกนใบหน้าด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ตัวของ Apple Watch อะถ้าใช้อยู่ตอนนั้นอะมันไม่สามารถปลดล็อกพวกแอปธนาคารได้ไงแต่รอบนี้จะได้จริงๆไหม แอปธนาคารของ ออมสินนะครับผมนี่เข้าสู่ระบบด้วย Face ID ปึ้ง สบายสบายง่า ธนาคารก็เข้าได้ ของ K Pass สี อ๋อก็ได้ ถือว่า แจ่มแมวแจ่มแมวนะครับผม อ่ะ คิดว่าหลายๆคนได้ใช้กันแน่นอนแต่นะครับผมมีเงื่อนไขกันอีกนิดนึงเดี๋ยวพูดให้ฟังนะครับซึ่งเงื่อนไขตรงนี้นะครับผมที่จะพูดต่อก็คือ iPhone ที่จะสามารถได้ฟีเจอร์ในการปลดล็อกผ่านหน้ากากนะครับผมของ iOS 15.4 ตรงนี้เนี่ยไปแอบเห็นมาเหมือนกันและไปแอบรู้มันเหมือนกันนะครับผมว่าจะต้องเป็น iPhone 12 ขึ้นไปนะครับผมก็คือ 12 นะทั้งตระกูลแล้วก็ iPhone 13 นะครับผมตระกูลถึงจะใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะครับผม iPhone 11 iPhone XR XS Max นะครับผมไม่สามารถใช้ได้นะครับคุณหมดสิทธิ์ที่จะได้ใช้ฟีเจอร์นี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับผมอาจจะด้วยความแบบว่าความแรงของชิปหรือเปล่าหรือว่าอยากจะกักไว้ให้แก๊ง 12 13 ที่ราคาแพงๆสูงๆหน่อยนะตอนนี้เนี่ยได้ใช้กันใครอยากจะใช้ตัวของฟังก์ชันปลดล็อกหน้าจอแบบนี้นะครับผมตอนแรกก็คิดว่าเขาขาย Apple Watch ในการมาปลดล็อกตรงนี้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะได้อันนี้เนี่ยเข้ามาเพิ่มเนี่ยอาจจะต้องไปซื้อเป็น iPhone 12 หรือว่า iPhone 13 เพิ่มเติมขึ้นไปก็ได้โอ้มันก็เป็นการตลาดที่ดีเหมือนกันนั่นเนี่ยโอ้โหขนาดนั้นเลยนะแต่ก็เอาเป็นว่านะครับมันก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์อีกฟีเจอร์หนึ่งที่มาช่วยเสริมความสะดวกให้กับการใช้งานนะผู้ใช้งาน iPhone ต่างๆนะครับผมได้มาสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผมได้ปลดล็อกหน้าจอขณะใส่หน้ากากมีความปลอดภัยไม่ต้องกังวลว่าต้องเอาหน้ากากลงมาหรือว่ามีคนจะเห็นรหัสผ่านตอนเราพิมพ์อะไรแบบนี้ได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ยังอยู่ในช่วงเบต้าณตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวของจริงออกมาอีกทีนึงมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนว่าเฮ้ยจะใช้ในรุ่นต่ำกว่า 12 ได้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอตัวเต็มออกมาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยแล้วกันหลายๆคนที่ใช้ iPhone อยู่นะครับผมเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงอ่ะที่ใช้ iPhone อยู่นะครับก็จะได้รู้ว่ามันมีฟีเจอร์นี้มาสักทีนะครับผมจะได้อัปเดตแล้วก็เฮ้ยมันมาแล้วนะมันมาแล้วนะมันมาแล้วนะครับผม เผื่อบางคนได้ใช้แล้วบางคนอาจจะไม่ได้ใช้นะครับผมก็ว่ากันไปนะครับฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันนะฮะและฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือฝากกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะเราจะก้าวไปสู่ 400,000 sub ด้วยกันนะใกล้เต็มทีเพราะว่ามีบางคนแวะเข้ามาดูนะครับผมอาจจะยังไม่ได้กดเนี่ยเพราะจริงๆมีข่าวอัปเดตหรือว่ามีเรื่องรีวิวอะไรแบบนี้ดีๆแบบเรื่อยๆในทุกๆวันเลยนะครับผมฝากกดกันด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ